เดี๋ยวเราจะหยดลงไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกุนเชียงกันนะคะ กุนเชียงอันนี้นะคะ ยี่ห้อปึงหงีเชียงนะคะ เป็นยี่ห้อที่เราลองกินแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันอร่อยมากนะคะ รีวิวนี้เราไม่ได้ค่าจ้างอะไรนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันอร่อยมาก มันเหมาะสำหรับคนที่เป็นคอกุนเชียงจริงๆนะคะ ด้านในจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า อันนะคะ เราออกไปกินอันนึงแล้วนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะจะมีกุนเชียงที่เป็นสายแบบนี้นะคะ จะมีอยู่สองสีนะคะ จะมีสายสีเหลืองนะคะที่มีส่วนผสมของมันหมูนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นสายสีแดงนะคะ ที่มีส่วนประกอบของมันหมูที่น้อยกว่านะคะ เราคอมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเลือกกุนเชียงที่มีมันหมูนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะลองมาทอดให้ดูนะคะว่าทอดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปหั่นกันก่อนเลยดีกว่านะคะ เวลาหั่นนะคะ ให้เราหั่นแนวเฉียงแบบนี้นะคะ หนาประมาณเท่านี้นะคะ หนาประมาณ สามสี่ มิลนะคะ หั่นเฉียงๆนะคะ วิธีการทอดในวันนี้นะคะ เราจะใช้เคล็ดลับโบราณนะคะ เราจะทอดโดยใช้น้ำนะคะเราจะเทน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ แค่นี้พอ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุนเชียงลงไป น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวของกุนเชียงของเราลงไปแล้วก็ให้เราทำการคนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ วิธีการนี้นะคะ จะเป็นวิธีการที่จะทำให้กุนเชียงของเรานะคะ ลดความหวานลงมานิดนึงนะคะ ใครที่ไม่ชอบกินกุนเชียง เพราะว่ามันหวานเราก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ ความหวานของกุนเชียงจะออกมากับน้ำนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นไขมันนะคะ น้ำมันก็จะออกมาด้วยนะคะ ทำให้เรากินกุนเชียงแล้วไม่อ้วนมากนะคะ เราคอยคนคอยกลับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำจะแห้ง น้ำเริ่มแห้งลงไปแล้วนะคะ กลิ่นกุนเชียงเริ่มออกแล้ว หอมเลยทีเดียว เดี๋ยวเรารอให้น้ำแห้งไปกว่านี้ก่อนนะคะ ดูนะคะ ตัวของกุนเชียงเริ่มพองแล้ว น้ำเริ่มจะหมดแล้วนะคะ ที่เหลือก็จะกลายเป็นส่วนที่เป็นน้ำมันนะคะ ที่ได้จากมันหมูในกุนเชียง ขั้นตอนนี้นะคะ ให้เราลดความแรงของไฟลงนะคะ ป้องกันไม่ให้กุนเชียงของเราไหม้ เพื่อที่กุนเชียงของเราจะได้มีสีสันที่สวยงาม นะคะ กุนเชียงของเราเริ่มสุกแล้ว ดูสีสันสิคะ อื้อหือ เดี๋ยวเราจะไปทานกับข้าวสวยร้อนๆกัน ถ้าเราจะกินกุนเชียงนะคะ ให้ได้ความอร่อยกลมกล่อมนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราจะหยดลงไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่นะคะ น่าทานมาก อือหือ เนื้อกุนเชียงดีมากค่ะ ไม่กระด้างแล้วก็ไม่หวานเกินไป แล้วก็ยิ่งกินกับน้ำปลา รสชาติยิ่งกลมกล่อมมากเลย ตอนนี้นะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเบื่อๆแล้วเนี่ย ลองทานดูได้นะคะ อร่อยมาก อีกสักคำเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อืม อร่อยมากๆ สุดยอดอะ